หน่อย นี่ครับพี่น้องโอ้โห ร้านกาแฟครับ Dung Hai กาแฟสด โอ้ Dung Hai กาแฟสดครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้มาชิมครับแวะมาเที่ยวเล่น อ่าอยู่บ้านสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านตายุครับเนี่ย เนี่ยนะป้ายบ้านตายุ ครับ อำเภอปราสาทนะครับ แวะมาดูเครื่องเสียงของ อ่าเจ้าของบ้านเจ้าของร้านกาแฟนี่แหละนะครับ เลยพอดี หิวกาแฟครับ เพราะว่ากาแฟร้านนี้อร่อยครับ Dung Hai กาแฟสดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมข้างในหน่อยไป บรรยากาศดีมากครับพี่น้องบรรยากาศดีมากเลย โอ้โห อยากได้ร้านนี้ไหม เนาะ บรรยากาศดีเนี่ยต้นไม้ดูอ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้มีทรายด้วยบ่ ป๊าด นี่ก็ มาครับน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็มา <laughs> ฝั่งนี้มุมอะไรครับเนี่ย
มุมถ่ายรูป
มีมุมถ่ายรูปโอ้มีไฟด้วย
ฝั่งนี้มี
โอ้โห สวยงามครับ Dung Hai กาแฟบ้านไตยั่วนะครับ Dung Hai กาแฟสด Dung Hai นี่แปลว่าอะไร ฝั่งนี้ก็จะมี อ่า ทรายครับ ทะเลทราย นี่ครับ โอ้มีร่มโอ้สวยงามมากเลยครับทำได้สวยมากเลย น่ะ บอก นี่ครับ อยากได้อย่างงี้ไหม สวยงามมากเลย ไปดูฝั่งโน้นหน่อยไป เดี๋ยวพาพาไปข้างหน้าโน้นครับ มีร้านกาแฟครับแล้วก็มีเครื่องเสียงให้ฟังด้วยนะที่นี้ <laughs> นี่ครับร้านเขาสวยมากเลย มีวัวด้วยโอ้โห
บรรยากาศ
ผู้ฝั่งนี้ก็มีที่นั่งให้เนาะ นี่ครับเป็นที่นั่ง ระหว่างชิมกาแฟ นี่ครับ ว้าว
ไหนนี่ไงห้องน้ำ
อู้
เขาเก็บแล้ว แต่เก็บเขา
อ๋อแต่ก่อนอ๋อนี่เขาจะวางเก้าอี้ใช่ไหมให้นั่งใช่ไหม โอ้โห แจ่มมากเลยครับ
ไหนนี่ไงห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำก่อน
ติดทุ่งนาแบบนี้แบบบรรยากาศเนี่ยดีมากเลย อันนี้อะไรที่ถ่ายรูปบ่ ฮะมิสิก มีที่ถ่ายรูปด้วยไหนขึ้นไปข้างบนหน่อยสิ ขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้วขึ้นไปข้างบนหน่อย นี่ครับบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาครับ ตอนนี้ข้าวก็ชาวนาก็กำลัง ขึ้นครับผมเขียวขจี นี่ครับบรรยากาศ ว้าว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  นี่ก็จะเป็นด้านหลังร้านนะพี่น้องด้านหลังร้านครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่นั่งครับ นี่ อ๋อตรงนี้เขาจะมีร่มด้วยนะ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราค่อยไปสั่ง กาแฟทางด้านในนะครับ ตอนนี้พาชมบรรยากาศรอบๆรอบๆนอกอของร้านก่อนนะครับ แต่ Dung Hai นี่แปลว่าอะไรนี่ผมยังไม่รู้นะ Dung Hai เดแต่ Dung Hai สำเนียงอะไรนะสำเนียงก็เหมือนกับ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรภาษาสวยหรือเปล่าครับ Dung Hai ใช่ไหม Dung Hai นี่เป็นภาษาสวยไหม
ไม่ค่ะ Dung Hai แปลว่าบ้านฉัน
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับ อ๋อดิเจ๊เจ้าของร้านครับ
ว้าย
<laughs>
ได้น้องไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา
เอา Dung Hai นี่แปลว่าอะไรครับ Dung Hai เนี่ย
Dung Hai นี่แปลว่าบ้านฉันค่ะบ้านฉันมันเป็นภาษาสวย
อ๋อบ้านฉัน อ๋อภาษาสวยใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมภาษาสวย
ใช่
Dung Hai เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็แปลง่ายๆก็คือบ้านฉัน
ใช่
อ๋ออันนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านร่มเย็นตำบลโคกสะอาด
บ้าน อ๋อไม่ใช่บ้านตะยุเหรอ
อ่าแต่ก่อนเป็นบ้านตะยั่วแต่เขาแยกออกมาเป็นบ้านร่มเย็น
อ๋อแต่ก่อนเป็นบ้านตะยุตอนนี้แยกแยกแยกหมู่เป็นบ้านร่มเย็น
ใช่ตำบลโคกสะอาด
อ๋อ ตำบลโคกสะอาด
ใช่
อำเภอปราสาทเนาะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใช่
ใครที่อยู่บริเวณนี้หรือว่าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนหรือว่าชิมกาแฟสดได้นะครับ Dung Hai กาแฟสดอืม
เอาอันนี้ไหมเดี๋ยวให้น้องทำเป็นเอ่อเลอาร์ตให้ ตรงนี้
อ๋อได้ครับได้ครับ
พี่เล็กพี่เล็ก เล็ก เล็กเล็กเล็ก
เข้าไปได้ไหมข้างในเนี่ยไป
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เอามาให้พี่เขาชิมหน่อยเร็ว
ไป เดี๋ยวพาเข้าดูข้างในครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยข้างใน ก็จะเป็นห้องแอร์ครับด้านใน สุดยอดมากครับ นี่ครับภายในร้านครับ นี่ครับวันนี้ก็จะเป็นที่ นั่งรอกาแฟหรือว่าชิมกาแฟทำงานนะครับ ก็สามารถมานั่งด้านไหนได้หรือว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบ ข้างนอกก็มีที่ให้นั่งเยอะแยะมากมายครับ นะครับฝั่งข้างหลังนะครับฝั่งข้างหลังก็จะเป็น ทุ่งนาครับ ด้านข้างก็มีครับด้านข้างก็จะเป็น หาดทรายนะครับมีหาดทรายมีร่มแล้วก็จุดให้ถ่ายรูปนะครับ สวยงามมากเลยพี่น้องสวยจริงครับ Dung Hai กาแฟสด นะครับ นี่ครับด้านในก็ประมาณนี้ครับสวยงามมากพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ เมนูครับเมนู นี่ครับโอ้วิวดีมากเลย <laughs> ด้านในนี่ก็ จะมีอ่าแอร์เย็นๆครับแอร์เย็นๆพื้นที่ให้นั่งก็เยอะครับพื้นที่กว้างนะครับ นั่งได้หลายท่านนะครับ แล้วก็ บรรยากาศดีมากดีมากๆเลยครับไม่ใช่ดีมากดีมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ผ่านไปผ่านมาครับผม นี่อันนี้ด้านนอกนะครับฝั่งนี้ด้านนอกนะครับ นี่ ด้านนอกนะครับ สวยงามมากเลย อันนี้อันนี้เปิดนานยังครับ
อ่าปีหนึ่งค่ะเปิดตอนเดือนเมษาปีที่แล้ว
อ๋อ ปีปีหนึ่งแล้วหนึ่งปี
ครบหนึ่งปีตอนเดือน
นะครับ ครบหนึ่งปี เดือนเมษาที่แล้วนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน โอ้สวยมากเลย
ต้องไปมุมบีชด้วย แต่นี้ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าฝั่งโซนโซนทางนี้ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือจะจะแต่งอีกนิดนึงให้มัน
อืม ฝั่งนั้นก็จะเป็นอะไรนะหาดเขาเรียกว่าอะไร
เป็นบีชค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าบีช
บีชมุมบีช
อ๋อ
เผื่อแบบ โควิดไปไหนไม่ได้ก็แวะมาได้หลายหลายหลายมันได้ความหลายความรู้สึก
เนาะอืม ครับ โอ้โห
พักผ่อนไม่ต้องไปทะเลก็มีทะเล
เนาะ บรรยากาศดีมากเลยดูอันนี้ก็เหมือนทะเลแล้วแหละ
ค่ะเป็นเป็นคาเฟ่ทุ่งนาต้องไปทางนู้นก็ได้
<laughs> ครับ ไป เดี๋ยวพาเดินชมข้างนอกอีกรอบครับผม อ่าร้านกาแฟก็สวยครับมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับที่นี้ <laughs>
เออ
โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นเนาะ
นั่งเล่นค่ะ
มีปลั๊กไฟที่ชาร์จ
มีค่ะ
ไฟเรียบร้อย
มีทุกอย่างครบไวไฟอะไร
โอ้โห สามารถนั่งทำงานได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ค่ะอาหารอร่อยด้วย
อืม อาหารอ๋อมีอาหารขายด้วย
มีค่ะมีอาหารจานเดียวเป็นสเต็กเป็นพิซซ่าเป็นอาหารจานเดียวเป็นสปาเกตตี้ทุกอย่างมี
อ๋อ ครับ มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างมียำมีอะไรอย่างงี้หมดเลยค่ะเพราะว่า
ว้าวมาที่เดียวนี่จบเลยนะครับ
จบค่ะ
อืม
เพราะว่าจะได้แบบตอบสนองความต้องการว่าเออไม่ต้องไปหากินที่อื่น
ครับ อ่า นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น
เพราะว่าทุกอย่าง homemade นะคะที่นี่ทำทำเอง
เราทำเองทั้งหมด
ใช่ อ่าเอาเอามาให้พี่เขาชิมข้างล่างเลยลูกจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น
นี่ครับบรรยากาศ ฝั่งนี้โซนนั่งเล่น
อากาศดีนะคะไม่ร้อน
อยู่หน้าร้านนะฝั่งนี้นะครับที่จอดรถก็สบายเลยครับ
เยอะ
<laughs> จอดได้หลายคันมากเลย
ใช่ใช่
กว้างครับบรรยากาศหน้าร้านกว้าง
ที่ ที่จอดรถเยอะแต่มีรถมาจอดเยอะๆก็ดีนะ
<laughs>
ฮัลโหล
นี่ครับฝั่งนี้ก็ที่นั่งเล่นอ่ามุมนั่งก็สามารถนั่งทำทำงานได้เหมือนกันอืม
มุมนั่งสบายสบาย outdoor indoor ใช่ค่ะมี outdoor มี indoor ถ้ามาเป็นกรุ๊ปใหญ่เป็นแบบ เพื่อนๆมากรุ๊ปใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ก็ก็นั่งได้เพราะปกติก็คือเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ อ๋อ
เป็นพวกสายสาธารณสุขอะค่ะเขาก็จะมาเป็นทีม
ครับ อืม
เหมือนมีงานเลี้ยงเล็กๆก็ทำได้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น จัดได้เหมือนกันเนาะในนี้ แล้วก็อีกอย่างก็มีเครื่องเสียงให้บริการด้วย
<laughs> อันนั้นอันนั้นอ่า option เสริมนะคะ
<laughs> option เสริม
option เสริมแฟนชอบเครื่องเสียง
ไม่เผื่อว่าเผื่อว่าเอ่อเขาจะมีอะไรมาจัดเลี้ยงในนี้นะครับ
อืมได้แล้ว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมอะไรนะมุม
นี่อันนี้
beach
ใช่ค่ะมุม beach นั่งได้ค่ะอากาศดีบรรยากาศดีเจอทุ่งถัดไปเจอทุ่งนาเจอ
อืม นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลย
beach อันนี้ลองชิมกาแฟ
โอ้เสร็จแล้ว ว้าว โอ้โห สวยงามมากครับ
ค่ะ
สุดยอดเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อ่าอันนี้ทำเป็นคาปูให้ลาเต้นะคะน่าจะเป็นลาเต้
อืมลาเต้ ครับ
ถ้าไม่ค่ะลาเต้ก็ลาเต้เอา
ครับ
ค่ะเป็นลายทิวลิป
ลายทิวลิป
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้ำผึ้งมาเรียนทำแล้ว
อ่าชิมชิมเลยค่ะชิมได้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 
<laughs> อ่ะอ่ะชิมก่อนแล้ว
ชิมชิม
อืม
กินกาแฟไม่เป็น
แต่จริงๆกาแฟร้อนเราเรากินกาแฟร้อนเราจะไม่
ไม่กินกาแฟไม่เป็นนะคะ
เราจะไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อครับ
คือกาแฟร้อนจริงๆกินกาแฟไหมเองกินไหม
ครับ กินอยู่ครับกิน
อันนี้ไม่กินนะคะ
อ่าตัวเองต้องชิมถ้าน้องเขาไม่กินกาแฟก็จะให้เขาชิมได้ยังไง
อืม <laughs>
ไม่ตัวเองต้องต้องให้สายกาแฟชิมถึงจะ
ค่ะ
ครับ
รู้ว่ากาแฟอะมันจะอันไหนอร่อย
ครับผม ว้า
ต้องต้องลองชิมชิมดูหรือว่าแบบมันสวยเลยไม่อยากชิม
แค่แค่เห็นก็เห็นก็ <laughs> ก็สวยมากเลยเนาะทำไงได้เนี่ย
ก็โอเคเนาะ ทำได้มันเป็นลาเต้อาร์ต
อืม
ค่ะ
นี่ครับ
กว่าจะเทได้ก็หมดนมไปหลายแกลลอนนะ
เหรอ ที่จะเป็นลายนี่นะ
ใช่มันเหมือนทำง่ายแต่มันยาก
ครับอืม
เพราะว่าถ้าบางทีร้านทั่วไปเขาก็ไม่ได้
ครับ
แต่เราเน้นความสวยเราชอบไงเราเป็นคนชอบชอบนั่งร้านกาแฟชอบ
ครับ
ชอบดมกลิ่นกาแฟ
ชอบดมกลิ่นกาแฟ
ชอบบรรยากาศร้านกาแฟคือจริงๆมันเหมาะกับการมานั่งคุยกับเพื่อนๆมานั่งเม้าท์มอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ใช่ใช่ครับเหมาะมากเลยบรรยากาศสวยมากเลยทีเนี้ย
บางทีเรา ใช่บางทีเราเบื่อเราเซ็งเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบอารมณ์เราแบบไม่ไหวแล้วใช่
อืม มาที่นี่คลายเครียดได้เลยนะเนี่ย
ถ้าแบบอยากฟังเพลงดังๆก็ออกมาข้างนอก <laughs> ถ้าอยากฟังเพลงแบบใหม่ๆเราก็เข้าไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม
ชิมดูชิมดูค่ะต้องชิมตอนร้อนๆ
นี่ นี่ครับก็บรรยากาศรอบๆข้างนะครับพี่น้อง
ต้องมาแล้วแหละมั้ง
สวยมากเลย เอานี่ อันนี้ อ๋อ มี <laughs> โอ้
ส้ม
มี มีลูก อะไร ลูกส้มด้วย
มีส้มแบบว่าแบบอะไรนะตัดต่อพันธุกรรมมาใหม่
อืม ตัดต่อ อันนี้สุกแล้วนะครับ
สุกไม่มีการร่วงอ่ะไม่มีเหี่ยวส้มพันธุ์ใหม่นี่มาเก็บมาเด็ดได้เลย
<laughs> พร้อมรับพร้อมรับประทานนะครับพร้อมรับประทานแล้วเนี่ย
มาเด็ดได้เลยไม่มีเหี่ยว
โอ้แต่แต่ สร้างสีสันได้ดีนะ
ใช่ค่ะถ่ายรูปสวยมาก
ใส่ไปครับอืม ถ่ายรูปสวยมากเลย
มันสวย
อืม
อันนี้สั่งมานะไม่ได้ซื้อในนี้นะสั่งมาจากประเทศจีน
เอานี่นะ ส้มนี่นะ
ใช่
ปาน
เพราะว่าของของที่นี่มันไม่ค่อยสวย
ครับ
ลูกมันเล็ก
อืม
แต่อันนี้ลูกมันใหญ่
โอ้ สวยมากเลย
พี่ก็เลยสั่งมา
ตอนนี้อะไร
มีฮอตรังนก
นี่ดอกไม้ครับ
มีฮอตรังนกมีฮอตรัง
เดี๋ยว น่าจะงบนี่เป็นล้านนะ
ล้านกว่าเนาะ
ล้านกว่า
เกือบสอง
โอ้โห แต่สวยจริงครับ
เยอะงบเยอะ
สวยจริงสวยมากเลย
ตอนแรกว่าจะทำเล็กนิดเดียวเองแต่ทีนี้มันมายังไงงง
<laughs>
เออจริงๆนะคะตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำแค่แบบ คือเรามองภาพว่ามันอยู่ต่างอยู่แบบไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
ครับ
เราก็กะว่าจะทำให้มันแค่เล็กๆมินิมอลน่ารักน่ารัก
อืม
รับแขกนิดๆหน่อยๆแบบว่าเออเราก็เกรงว่าจะไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ แต่ทำไปก็
แต่ทีนี้เราก็ทำไปทำมามันบาน
<laughs>
พอมันบานไปบานมามันก็ถอยไม่ได้แล้วอันนี้ทำป้ายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาป้ายมาติดเลย
อืม อ๋อ
คือเราจะทำไปทีละนิดตามงบประมาณ
ครับ โอ้ ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ สวยมากเลย
อาศัยคือเราเช่า
แล้วบรรยากาศก็ได้ด้วยนะ ทุ่งนาแบบทุ่งนารอบเลยครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าตอนข้าวเขากำลังโตนี่โอ้โหบรรยากาศนะครับใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนที่มันเป็นสีเขียวนี่มันสวยมากตอนเช้าฤดูหนาวสวยมาก
ตอนนี้ข้าวชาวนาก็เพิ่งจะเริ่มหว่าน อาจจะยังไม่เขียว แต่ถ้า
ยังยังเพิ่งหวานเมื่อวานสองวัน
อืม แต่ถ้าได้ข้าวต้นข้าวโตหน่อยนี่ โอ้โห บรรยากาศแบบ
ใช่
สุดยอดมากเลยครับ ใครที่เอ่อ เครียดๆครับ สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้นะครับ
ได้ค่ะ
Dung Hai กาแฟสดนะครับสถานที่ก็ตั้งอยู่ที่
ใช่ อ่าบ้านร่มเย็น
บ้าน บ้านร่มเย็น
ตำบลโคกสะอาด
ตำบลโคกสะอาด
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ พื้นที่จอดรถก็กว้างขวางครับ แล้วก็สถานที่ใครใครที่ชอบทำงานข้างนอกร้านกาแฟ
ไม่ใครที่ชอบแบบที่แบบสงบมันมันเงียบไม่มีแบบพลุกพล่านมันมันเป็น
ก็มานั่งทำได้นะ อืมที่สงบอืม ครับ
private
อืม แล้วก็สถานที่ก็ชอบนั่งด้านในก็ได้นะครับ แอร์เย็นๆ หรือว่าใครที่ชอบบรรยากาศ
คันทรีก็
ธรรมชาติ คันทรีก็ด้านหลังก็มี <laughs> ติดทุ่งนาครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ครับผม โอ้
อันนี้ไลฟ์สดคืออะไรหรือหรือว่าถ่ายวิดีโอ
ผมชอบเนี่ย ผมผมจะกล้าผมจะ ผม ผมจะกล้ากินด้วยเนี่ย
ไลฟ์สดไม่ได้นะ
เอาไปลง ยูทูบ
เออ
ผมจะกล้ากินด้วยเนี่ย
กินกินค่ะชิมดูชิมดู
<laughs> มันสวยเกิน
เป่าแล้วเด็กน้อยเป่าจอยลูกชาย
อืม ครับ
ลองชิมดูค่ะลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวชิมดูหน่อยนะครับ
คือถ้ากินกาแฟสดจริงๆถ้าใส่น้ำตาลนี่รสชาติเปลี่ยนเลยนะ
อ๋อ ผมกินกาแฟนะ แต่ผม ผมชอบชอบกาแฟแหละ แต่ไม่ไม่ค่อยได้กินอะไรประมาณเนี้ย
กินแบบร้อนกินแบบเย็นบอก
<laughs> ครับ
ต้องลองชิมดูค่ะเพราะว่าปกติเราก็ก็ชิมนะเรา
ต้องลองชิมนะครับ อืม
อุ้ยตอนเรียนนะชิมจนเมากาแฟอ่ะบาริสต้า
<laughs>
ชิมจนแบบเมาอ่ะทุกคนคือเมากาแฟจริง
โอ้โห ครับ
คือเราชิมกาแฟจนเราเมาไปเลย เป็นเรียนแบบเต็มคอร์สเนาะแบบเมาเมาเลย
โอ้โหสวยมากครับ
เย้
อ่ะเดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
ร้านอยู่ที่บ้านร่มเย็นตำบลโคกสะอาดนะคะ
ครับ อืม
ต้องต้องลองมาชิมนะคะ
ต้องลองมาชิมครับ
คาเฟ่บ้านนอกแต่สไตล์
อร่อยมาก
country แล้วก็รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ
อันนี้ยูทูบเบอร์ชิมเองแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองนะคะ
ยูทูบเบอร์ชิมเองเลยเนี่ย ชิมแล้วครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องครับผม อันนี้เท่าไหร่ครับ
อะไรคะ
เนี่ยค่าค่าค่าเนี่ย
อะไรเท่าไหร่ แก้วสี่สิบบาท
แค่สี่สิบบาทเนาะ
ใช่
อืม เดี๋ยวไปขึ้นไปจ่ายตังค์ให้ด้วย
ไม่ต้องจ่าย
เอ้า ไม่ต้องจ่ายบ่
ให้ชิมให้ชิม
โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย อันนี้จริงๆบอกน้องว่าไม่ต้องจ่ายให้บอกว่ามากับพี่ที่เขามาจูนเครื่องเสียง
<laughs> นี่ครับ
มามาอะไรนะมาฟังเครื่องเสียงได้กินน้ำขอบคุณค่ะ
มาฟังเครื่องเสียง อ่าขอบคุณมากครับผม
ว่าไงจ๊ะ
อืม อ่ะ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้ครับ อร่อยจริง ๆ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ฝากไว้ด้วยครับ Dung Hai ใช่ไหม Dung Hai กาแฟสดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ